มันก็เป็นเทศกาลก็แทบทุกเทศกาลน่ะ
แต่ว่าดอกแนวนี้วันพระวันศีลก็สิบ่ได้อยู่ติหือ
เมื่อกี้ลอยลอยกระทง ลอยกระทงก็ขายดีอยู่เมื่อกี้นี่
ออกจากตันก็พี่ลอยกระทงว่างั้น
ออกไปแล้วเกือบห้าตันแล้ว
มี
อาทิตย์เดียว
พอดีกับถือกับบุญธาตุหลวงเนาะ
แม่นครับเพราะว่าก็ เขาก็ต้องสั่งสั่งทุกปีอยู่นะ ถ้ามันมีโรคมีภัยมันก็เก็บได้ เก็บได้โดนๆอยู่ มันก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้
เอา เฮ็ดคือผักเนี่ย
แม่นเอาเอา
เอามันบ่ซ้ำบ่พี่
บ่ซ้ำบ่ซ้ำบ่หยัง
เอาก็ดี <laughs> ผมเข้าใจว่าเก็บแล้วส่งต้องเฝ้าส่งเลยจังซี่นะ
อืมบ่
โอ
มันก็เป็น
้
อยู่อุดรนี่เป็นตลาดนัดมื้ออื่นจั่งซี้ก็ สั่วเขาสิได้ใช้ก็พู้นเดะมื้อวันโกนพู้นเดะอีกสามสี่มื้อพู้น
โอ้เขาก็เก็บไว้คือกัน
แม่นเขาก็เก็บไว้คือกันต้อง ต้องมาซื้อก่อนซื้อไปไว้ก่อนนะไปเตรียมไว้ท่าร้อย บางคนก็ เอาไว้ท่ากำบางคนก็เอาไปขาย ไปขายเลยก็มีเพราะว่าเขาเจ้าขายทุกมื้อก็มี แม่ค้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ที วี นะครับ สำหรับคลิปนี้นะมีภาพพี่น้องมาเบิ่งสวนดอกไม้นะครับ โอ้ยสมันงามของเบิ่นแห้งพี่น้องเอ้ย พิกัดอยู่บ้านโนนสะอาดนะครับตำบลหนองไห้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สวนดอกดาวเรืองครับ พาเดือนหงายในจักหน่อย มาเบิ่งไอ้เพิ่นกำลัง ตัดอยู่พอดีนะครับ อ่อนซ้อน ส่วนหนึ่งกำลังให้น้ำอยู่นะครับ ฟังผุนจะย้อนแสงเนี่ยจักหน่อย บรรยากาศช่วงบ่ายๆแดดร้อนๆนะครับผม ก็ก็ถือว่า อ่าพออยู่ได้เพราะว่าเป็นฤดูกาล ฤดูหนาวนะครับ อุ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ บ้านมีแต่ดอกอ้วนๆมีแต่ดอกสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวสิไปรบกวนสอบถามเจ้าของสวนเจ้าของแปลงเพิ่น นะครับภาพเบิ่งชมบรรยากาศไอ้เพิ่นเฮ็ดงานไปนำ ตัดดอกดาวเรืองไปนำนะครับผม เบิ่งพี่โอเล่เพิ่นเฮ็ด พี่เขาปลูกโดนปานใดคือเขาจังได้ตัดนี่
ประมาณ หกสิบมื้อครับ
สองเดือน
สองเดือน แล้วแต่
บัดนี้เขาสิตัดอยู่อยู่โดนปานใดอันหุ่นหนึ่งนี่ครับ
ตัดอยู่ประมาณสองเดือน
อุ้ย รออยู่สองเดือนก็ได้อีกสองเดือน
แม่นครับ มันก็แล้วแต่เรารักษาได้ดอก
ป๊าด โอ้หนีบเอาหนีบเอาเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ปุ๋ยเลี้ยงบ่ครับเรื่องปุ๋ยนี่ไหม
ก็ใส่ทุกอาทิตย์ครับ
อุ้ย
อาทิตย์ละเทื่อ ใส่น้อยน้อยบ่ได้ใส่หลาย แต่ว่าใส่ดู๋ดู๋เอา
เป็น เป็นสูตรใดพี่
ถ้าเป็นดอกก็ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด สูตร
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
เริ่มต้น ถ้าเป็นดอกจั่งซี้แล้วก็ สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
โอ้
มีเป็นสูตรอยู่
มันมีอยู่สองสูตรวันเถาะ
ครับ ใส่สิบห้าก็ได้ สิบห้าสามตัว
สูตรเสมอก็ได้
แม่นครับ สิบหกสามตัวก็ได้
ดอกที่เราเห็นอยู่นี่เพิ่นผวนจักมือแล้วครับเนี่ย หกสิบมือเลยบ่ เนี่ยเนี่ยจังดอกงามๆจังซี่ไหม
มัน มันเริ่มออกแต่ ก่อนลอยกระทงอยู่อาทิตย์หนึ่ง แปลงนี้
โอ้ แสดงว่าได้ขายก่อนหน้านี้แล้ววันต่อแปลงเนี่ย
แม่นครับ
มันนี่ตลาดเฮาอยู่จังไดเนี่ยพี่
ตลาดก็อยู่ในอุดร มันจะเป็นตลาดนัด
บ่บ่บ่ได้ไปลงกันตลาดอีหยังก็เมืองทองคือม่วนผักเขาเจ้าวันเถาะ
บ่ครับ มันเป็นตลาดนัดต่างหาก ตลาดนัดดอกไม้ต่างหาก
อยู่อยู่ในอุดรเฮานี่ล่ะ
อยู่ในอุดร
คือได้ยินว่าส่งฮอด ประเทศลาวนำติพี่
ส่งครับ ส่งลาวนี่เป็นกิโล เขาซื้อเป็นกิโล
เป็นกิโลจังได๋พี่
ซื้อเป็นกิโล กิโลละห้าสิบหกสิบนี่แหล้ว ครับ แล้วแต่มันถูก แล้วแต่มันแพง
ในปัจจัยที่เฮ็ดให้มันแพงนี่มันมันมีปัจจัยใดแหน่พี่มันจังสิราคามันจังสิขึ้นคัก
บ่มีดาวเรืองขายนี่แหละ
ฝนจังซี่บ่
แม่น ช่วงขาดหน้าฝนก็บ่ปานใดปีเมื่อกี้ ราคาบ่ค่อยดี มัน คนปลูกน้อย คนปลูกน้อย ปลูกออกบ่พร้อมกันจั่งซี้
โอ
มันแล้วแต่จังหวะคือกัน
้ บัดนี้เฮาส่งไปลาวจังซั่นกับอันเฮาขายอยู่อุดรเฮานี่อันใดได้ราคากว่ากัน
มันก็ได้เทิง เทิงสองอย่าง ถ้าไป ถ้าขายอยู่ไทยจั่งซี้ จั่งซี้เราก็ต้องได้เลือกคัดดอกแม่นบ่ล่ะ คัดดอกเป็นไซส์ เป็นไซส์จั่งซี้ มันก็ยาก
โอ้
มายากคัดไซส์อีกนี่
ไซส์ใหญ่นี่เพิ่นจังเอาแม่นบ่ของเฮา
เอาเบิดทุกไซส์คือกัน
ไซส์นี่ถือว่าเอบ่ครับ
นี่ดอกใหญ่แม่นนี่ จัมโบ้
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง
ก็มีหลายไซส์จั่งซี้อีก
โอ้มีไซส์น้อยลงมาอีก
แม่น
จังซี่ก็สมบูรณ์อยู่เด้เนาะพี่แต่เพิ่นน้อยลงเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น มันก็จะตีเป็นเบอร์นี่ก็สิ นี่ก็สิเป็นเบอร์สี่ มีประมาณเบอร์สี่
ทั้งหมดมีจักเบอร์ครับ
มีห้าเบอร์ครับ
อืมปุ๋ยนี่ก็ใส่ก็บ่ใส่หลายวันเถาะ
ครับใส่ ใส่นิดหน่อยแต่ว่าก็ใส่ดู๋ดู๋
โอ้ได้เพี้ยนคักอยู่ตัวซั่น
ก็เพียรเอาแหล้ว
เพิ่นมีมดมีแมงมาจ่อบ่พี่ดอกอันนี้
มีมีครับ มีหนอนนี่มักคัก
เอ้า โอ้ยอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะแต่ผมว่าตั้งแต่คนดมก็อยากมีกลิ่นอยากขิวแหมมันสั่งกินแท้
โอ้ยหนอนนี่ถ้า ช่วงสิเข้าฝนน่ะ พฤษภา หนอนนี่โอ้ย
เขาเอิ้นหนอนนี่หยังสั่งว่าแต่บัดนี้เอ้า
มันจะกินเลยเด้อเขาเจาะเข้ากินในนี้เลยนี่ กินมันจะกินแกนกลางนี่แต่ว่าดอกพวกเกสรนี่สิบ่กินเดะ
โอ
มันนี่
้
มันสิกินแกนกลางข้างในพู้น
ว่ามันสิบ่มีมดมีแมงมากวนแหม
มีแหละ หนอน
ดอกจังซี่
หนอนนี่สำคัญเลยแหละ
เอาดอกคือยังบ้านพี่ห่าลางดอกมันงามๆอยู่เดะคือได้ถิ่มจังซี่แหม
มันเฒ่ามันลายครับ มันตัดบ่ทันมันธรรมดาต้องตัดตัด สี่มื้อที่แล้วสี่ห้ามื้อที่แล้วนี่มันอยากเริ่มอยากเฒ่าแล้ว เราก็ต้องตัดออก
ปื๊ดเบิ่งพี่น้องครับ ของเรางามบักแข้ง บัดนี้สีมันบ่คือกันเด้ครับแม่นบ่
มันจะมี อยู่นี่มีสามสี มีทองมีคูนแล้วก็มีส้ม
พันธุ์เดียวกันบ่บัดนี้
บ่ครับ มันคนละสายพันธุ์อยู่
คันคันสีเหลืองๆคือเราเห็นนี่เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังพี่
ไอ้ตัว ผมก็จำบ่ได้มันเป็นอันใดแหน่
ที่แรกเราไปเอาต้นพันธุ์เพิ่นมาเลยบ่ครับมื้อจั่งใดคือเรามาเพาะเอา
แม่นซื้อเพาะเพาะเองซื้อซื้อพันธุ์มาเพาะเอง เพาะเองพร้อมขายเพาะขายพร้อม
โอ้ แสดงว่าพี่นี่เฮ็ดขายนำตัวนี่
แม่นครับ มี คนสั่งก็เพาะขาย
โอ้ยสิแม่นอ่อนซ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เอ่อทั้งหมดมันมีอยู่สามสายพันธุ์ที่อยู่ในนี่
มี
ที่ที่เฮาเฮ็ดขายนี่ต้นกล้าขายไหมพี่มีมีมีพันธุ์ใดเนี่ย
สามสี มันก็แล้วแต่ลูกค้าสิสั่งเอาสีหยังแหมครับนี่นี่คือธรรมดาก็ นี่ล่ะสีที่ที่เป็นที่นิยมคือสีทองนี่ล่ะ
อันนี้เขาเอิ้นสีทองเนาะ
ครับ
อันเหลืองนั่นเด้
สีคูน
โอ้นั่นสีคูณ
ตัวตัวตัวพู้นนี่เป็นสีส้มเพิ่น สีส้มสีหมากนี่ซุมลาวลาวมักสีนี่
โอ้สีส้มๆแจ๊ดๆเหลืองแก่ๆนั่นเขาเอิ้นสีหมาก
แม่นครับสีแจ๊ดๆครับ
ประเทศลาวสิสั่งอันนี้วันเถาะ
แม่นลาวมัก
เอ้าเพิ่นคือบ่คือกันหือ คือสีบ้านเพิ่น
จักบ่เข้าใจแต่ว่าเพิ่นมักมักแรง มักหลายคันส่งไปลาวสีนี่สิขายดีกว่าหมู่เลย
โอ้เฮาปลูก
แต่บ้านเราบ่บ้านเราบ่ค่อยนิยมเด้อบัดนี้
เนี่ย
สวนกัน
สั่งว่าแท้
น้อยน้อยคนที่สิมักบางคนเขาก็มักอยู่ อยู่ไทย
บ้านเฮานี่เทศกาลใดขายดีที่สุดพี่
มันก็เป็นเทศกาลก็แทบทุกเทศกาลน่ะ
แต่ว่าดอกแนวนี้วันพระวันศีลก็สิบ่ได้อยู่ติหือ
เมื่อกี้ลอยลอยกระทง ลอยกระทงก็ขายดีอยู่เมื่อกี้นี่
ออกจากตันก็พี่ลอยกระทงว่างั้น
ออกไปลาวเกือบห้าตันแล้ว
มี
อาทิตย์เดียว
พอดีกับถือกับบุญธาตุหลวงเนาะ
แม่นครับเพราะว่าก็ เขาก็ต้องสั่งสั่งทุกปีอยู่นะ
คันว่าสมมุติว่ามีพี่น้องเฮามาซื้อสั่งซื้อต้นพันธุ์นำบัดนี้ เพิ่นหาหม่องขายบ่ได้พี่สิแนะนำเพิ่นได้บ่พี่สิซื้อนำเพิ่นได้บ่คือจังได
ซื้อได้ครับแต่ว่าต้องก็ต้องมาส่ง เพราะว่าผมบ่มีเวลาไปเอา
ต้องตัดมาส่งคือกันมันเถาะ
เพราะอยู่ส แม่นครับอยู่สกลนี่ก็ลูกสวนผมเขาก็มาส่ง
โอ้เฮามาคุยเงื่อนไขกัน
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกฟาร์มจังซี่บ่พี่
แม่นครับก็
เนาะเป็นลูกฟาร์มลูกสวนกัน
แต่ว่าก็ มันก็ สิให้เป็นแบบมาตรฐานก็บ่นั่นดอกเพราะว่าคนเฮ็ดดอกไม้นี่ ยามมันแพงมันเราก็บ่ได้ขายนำเพิ่นดอก
จังไดจังว่าจังซั่น
<laughs> ยามมันแพงอะนะ ถ้าดอกไม้ขาดถ้ายามมันตายจั่งซี้ก็โอ๊ยช่วยข้อยแหน่โลดดอก
โอ้
<laughs>
ยามมันเป็นราคาเพิ่นนั่นสิไปเฮ็ดตลาดเอา
ร้อยขาย แม่น
ก็สิเป็นจังซั่นเนาะ
แม่นคน สิเป็นจั่งซั้นล่ะบัดยามมันตายบัดจั่งพู้นล่ะจั่งโอ้อาวหาเรา <laughs>
<laughs> มาเบิ่งให้แหน่เพราะว่าติ
นี่เอ้ย สิไปขายไสนี่มาให้ปลูกแล้วก็บ่มีหม้องขายน่ะ
<laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยท่านตาด้วยตาเปล่านะครับคันคนบ่มีทักษะอีหลีนะครับดอกที่เพิ่นถิ่มอยู่ผมก็ว่างามอยู่เดะแต่เพิ่นว่ามันใช้บ่ได้ว่าซั่น
มันเฒ่า มันลาย
ห่วยแนวเฒ่าๆเอาดีแต่เฮ็ดกระด้างซั่นตัวแนวมันต้มซุปได้นี่แหม น้ำเฮาให้จังได๋พี่บัดเนี่ย
ให้เช้าให้แลงบางมื้อก็ให้ให้มื้อละเทื่ออย่างน้อยครับ
อย่างน้อยต้องให้เพิ่นถูกน้ำมื้อละเทื่อวันเถาะ
ครับ
อันนี้เฮาตีแปลงตีร่องขึ้นมา
เอารถปั่น ปลูกดินเรียบเรียบ
ได้ห้องขี้ไก่คือจังอันอื่นบ่พี่
บ่ครับ ปลูกดินเรียบเรียบราบราบแล้วก็ ปลูกไปแล้วก็เอาเชือกขึงเงิดยามนั้นก็ตีแปลงขึ้น เอารถพรวนดินน้อย
ร่องเฮาห่างหลายปานใดเนาะ
เมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบระหว่างต้นเด้พี่
แม่นล่ะนี่จากนี่ กึ่งกลางคือร่องนี่
ระหว่างร่องเมตรยี่สิบ
แม่นจากต้นนี้มาหาต้นนี้เมตรยี่สิบ
บัดนี้ในแถวเด้บัดนี้ระหว่างต้นเฮาห่างกันหลายปานใด
ประมาณสี่สิบ สี่สิบเซน
โอ้เราเพิ่นก็สิคือออกหากันเนาะเพิ่นใหญ่นอนบ่ ปลูกใช้ระยะเวลาเพียงอยู่สองเดือน แล้วก็เก็บ
สี่สิบห้ามื้อห้าสิบมื้อแล้วแต่มื้อสั้นมื้อยาวคือหน้าหนาวก็ หน้าหนาวก็สิเป็นอีก ระยะหนึ่งหน้าฝนก็เป็นอีกระยะหนึ่งหน้าร้อนเป็นอีกระยะหนึ่งเดะ
พี่ต้นกล้าต้นกล้าที่เฮาอั่นก่อนเอามาลงแปลงนี่มันต้องใหญ่ส่ำใดยาวส่ำใดพี่จังมาลงได้
อยู่ประมาณสองนิ้วนี่แหละครับ อายุสิบห้ามื้อครับห้ามื้อสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อ
เฮาเพาะใส่กระบะเลยแม่นบ่
แม่นครับมีถาด ถาดละสองร้อยต้น
ถาดหลุมมันเนาะ
แม่นครับถาดหลุม
โอ้เฮาก็เฮ็ดคือจังเพาะต้นบักพริกบักเขือเฮานี่บ่คือจังใด
แม่นแม่นครับนั่นล่ะใส่เป็นถุงใส่เป็นถาดนั่นแหละ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นโอ้ต้องมีทักษะพอสมควรหน้าหนาวนี่หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนหน้าใดที่มันปัญหาหลายที่สุด
มีเบิดทุกปัญหา <laughs> อยู่ที่การดูแลรักษาคือกัน
คันหน้าหนาวนี่เป็นจั่งใดพี่ปัญหา
ก็โรครา โรคราน้ำค้างนั่นล่ะ
โอ้หน้าหนาวเป็นราน้ำค้าง
ครับ หน้าร้อนช่วงร้อนไปฝนนี่ก็หนอน
หนอนเจาะดอกคือว่านี่แม่นบ่
แม่น หนอนเจาะดอก
โอ้ทุกอย่างมันมีปัญหาหมดนะครับพี่น้องครับ
แม่น
ตลาดนี่ก็มีอยู่หมดปีละไป
ตลาดนี้ก็ใช้อยู่เบิดปี
ยิ่งแล้วหน้าเทศกาลเนี่ยโอ้ดอกไม้ใส่หลายนะครับ
พู้นล่ะอีก ปีใหม่ก็เริ่มออกลาวอีกแล้ว งานแต่ง
โอ้หลังบุญกินเจียงนี่แม่นบ่
แม่น ปีใหม่นี่แหละ
หลังเขาเจ้าหาคู่นี่เนาะทางพุ่นเนาะเขาเจ้าก็สิใส่ดอกไม้ประดับงานแต่ง
ปี แล้วก็เดือนมีนา
โอ้มีตัวแทนทางเฮานี่บ่ครับรับไปคือแม่นแม่นเฮาส่งโดยตรงเลย
โดยตรงเลย
โอ้เฮาประสานกับทางนั้นเลย
ขายกับเขามาสองสามปีแล้วครับ
โอ
ส่งไปต่างไปลาวนี่
้ เป็นคู่ค้ากันมาแต่โดนแล้ว
แม่น
น้ำนี่เป็นน้ำบ่อคือน้ำจั่งใดนี่พี่เฮามาหดเพิ่นเนี่ย
น้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลสูบลงพักบ่อ บ่อพัก
เอา ต้องพักก่อนติ
พักก่อนครับ
เอามันเป็นจั่งใดมันมาเลยบ่ได้ติ
มัน เป็นกรด เราก็ต้องให้มันถูกแดดถูกหยังก่อน
โอ้ให้เพิ่นได้อากาศก่อนว่าจั่งซี้
แม่นครับ เพราะมันเป็นน้ำใต้ดินบ่คือน้ำสา น้ำสาเราเปิด เปิดใช้ได้เลย
อืมพี่โอเล่คันเฮาเก็บจั่งซี้เฮาค้างคืนไว้ได้บ่รึเราต้องฟ้าวส่ง
ได้ครับได้ ถ้ามันมีโรคมีภัยมันก็เก็บได้ เก็บได้โดนโดนอยู่ เราก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้
เอาเฮ็ดคือผักเนี่ย
แม่น เอาเอา
เอามันบ่ซ้ำบ่พี่
บ่ซ้ำ บ่ซ้ำบ่หยัง
เอาคือดี <laughs> ผมเข้าใจว่าเก็บแล้วส่งต้องฟ้าวส่งเลยจั่งซี้นะ
อือ บ่
โอ
มันก็เป็น
้
อยู่อุดรนี่เป็นตลาดนัดมื้ออื่นจั่งซี้ก็ สั่วเขาสิได้ใช้ก็พู้นเดะ มื้อวันโกนพู้นเดะ อีกสามสี่มื้อพู้น
โอ้เขาก็เก็บไว้คือกัน
แม่น เขาก็เก็บไว้คือกัน ต้อง ต้องมาซื้อก่อน ซื้อไปไว้ก่อนนะ ไปเตรียมไว้ท่าร้อย บางคนก็เอาไว้ท่ากำ บางคนก็เอาไปขาย ไปขายเลยก็มี เพราะว่าเขาเจ้าขายทุกมื้อก็มี แม่ค้า
ปลูกหุ่นหนึ่งนี่สี่เดือนก็คือจบเกมกันแม่นบ่นี่
ครับอยู่ประมาณบ่เกินสี่เดือนดอก
ก็ต้องมาไถแปลงใหม่โค่นลงใหม่วันเถอะ
แม่นคือจั่งแปลงนั่นล่ะ แปลงที่ไถแล้วนี่
โอ
แปลงนั้นก็เตรียม้ไถแล้วนี่
โอ้ฟังพุ่นก็มีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ทางพุ่นสีหมากหลายแฮง
นี่นั่นโอ้ส่งออกลาวส่ง
โอ้ทางทางฝั่งเพื่อนบ้านเพิ่นมันมักสีจังซี่วันเถอะ
แม่นครับ
ตอนนี้เอาสมมุติว่าล็อตนี้เฮาไปส่งราคาเพิ่นอยู่เท่าใดเดือนธันวานี่เอาอยู่อยู่ของไทยเฮานี่
ก็ ดอกใหญ่ก็อยู่ ที่ประมาณบาทสี่สิบ ดอกใหญ่ตอนนี้
ใส่ส่ำใดพี่
นี่แหละครับ
อุ้ย เกือบสองบาท
บาทสี่สิบตังค์
โอ้ยพี่น้องไอ้นี่กระตานี่มันบ่แม่นหน่อย <laughs> โอ้ โอ้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพี่เราก็ตอนนี้เราก็เฮ็ดเฮ็ดต้นกล้าขายนำ สวนเฮาอยู่บ้านหยังก็พี่หม่องบ้านพี่อยู่บ้านนี่หยังก็
บ้านห้วยเจริญ ห้วยสำราญ บ้านเฮ็ดดอกไม้โดยตรง
หมู่บ้านดอกไม้
แม่นครับ หมู่บ้านดอกไม้
บ้านห้วยสำราญเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้คันพี่น้องนี่อยากไปได้ต้นพันธุ์อยากไปนั่นนำบัดนี้สิติดต่อวิเลได้จังไดบัดนี้เอา
ก็ เป็นใช้เบอร์โทรแหล้ว เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าห้า หกเจ็ดสองสองหกหกสอง
อยากได้รายละเอียดอยากได้วิธีปลูกอยากได้ต้นพันธุ์
ครับ
โทรสอบถาม
ครับผม
หาตลาดบ่เป็นสอบถามได้บ่พี่
ได้ครับ
สำหรับผู้ที่บ่ทันได้มาซื้อนำเฮาแต่ว่าอยากอยากขายดอกให้เฮาจังสิซื้อบ่
ซื้อคือกันครับ
แต่ก็มีมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขคือกัน คือว่าก็ต้อง มีเวลามาส่งบ่ ก็คือมาฮอดเราก็ต้องเบิ่งว่าดอก คัดได้เสมอกันบ่จั่งซี้นะ ก็คือถ้าไปลาวมันบ่ได้คัดเดะ คือคือ สั่งเป็นกิโลไปเลย
โอ้เขาเจ้าเอาคะเลยก็ได้
แม่นครับ คะเลย
แต่บ้านเฮานี่อยากปัญหาหลายแหน่
แม่นมันก็ปัญหาจั่งซี้ล่ะนี่ ดอกบ่เท่ากันจั่งซี้
โอ้ใส่กันน่ะ
นี่ นี่
อยู่นี่เป็นสามไส้สองไส้
นี่ก็ไซส์หนึ่ง นี่ก็ไซส์หนึ่งนี่ นี่จะเป็นเบอร์สาม นี่จะเป็นเบอร์สี่ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สอง คือเป็นเบอร์หนึ่งขึ้นมาอีก
โอ้ เนี่ย บัดบ้านเพิ่นผู้เพิ่นซื้ออยู่ไกลเพิ่นเพิ่นบ่ว่ามีปัญหาเนาะ
แม่นเพิ่นบ่มีเพิ่นเอาเบิด เขาสิจับไปจั่งซี้เลยเป็นกิโลไปเลย แต่คันดอกรุ่นจั่งซี้มักหลายนี่ลาวไปเสียบคันบักเบนนี่
อืม โอ้เขาเจ้าเฮ็ดขันบักเบนเนาะ
นี่ส่ำนี้ดอกส่ำนี้ส่ำนี้
ซุ้มดอกน้อยนะครับพี่น้องครับซ้ำนี่
ดอกน้อย
โอ้ผมก็ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ บัดนี้เฮาได้เก็บทุกมื้อบ่พี่จังจังจังซี่มันสิโคบน้ำก้นกันมาบ่นี่เอา
อีกสามมื้อก็ตัดแล้วนี่ อีกสองมื้อสามมื้อก็ตัดขึ้นอีกเต็มขึ้นมาอีก มันก็ใหญ่ทุกมื้อ
ทิ่มช่วงมาเลย
แม่นครับ มันก็สิใหญ่ทุกมื้อใหญ่ทุกมื้อขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
ได้เสียหญ้าเสียยุงคือกันนี่แหละติ
เสียครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เสียดอก เอารถ เอารถพรวนดินเข้า
โอ้รถพ่นดินน้อย
รถพรวนดินน้อยเข้าจั่งซี้ก็ นี่เราก็ปล่อยแล้วมันก็
ตีปึ้งปึ้งปึ้ง
ช่วงแรกแรกแรกนั่นล่ะให้มันบ่มีหญ้าดีที่สุด มันจะรักษาโรคง่าย
พี่เล่อันบ้านทางบ้านเฮาปลูกผักหลายนี่ปลูกดอกไม้ก็ปลูกผักเนี่ยมันมันโอเคกว่ากันพี่ว่าเอา
มันก็ดีทั้งสองอย่าง แต่ว่ามันก็ ข้อเสียผักก็คือว่าเรา เราบ่สามารถขายเองได้ บ่ตีราคาเองได้ บ่คือดอกไม้
โอ้ โอ้มันอยู่กับกลไกการตลาดเขาเป็นผู้ตั้ง
แม่น อันนี้ล่ะเราตั้งเองได้นี่ ดอกไม้เราตั้งเองได้
อ้าวเขาท่าแล้วเด้อพี่น้องบาดเบิ่งเนี่ยเขาตีไว้รวมๆนั่นในกระตานั่นดอกละบาทหมดซะไปบ่ต้องบาทสี่สิบห้าสิบดอกหมดนั่นก็บ่น้อย
ตานี่อยู่ประมาณสี่ร้อยดอก
พุ่นน่ะกระตานี่ตีตีเข่งๆไว้หน่อยๆนั่นสี่ร้อยบาทนั่นเอาอาจสิเกินนั่นนะ โอ้พ่อเฮ็ดเด้อครับพี่น้องครับ บ่กี่ไร่กันพี่น้องสนใจต้นพันธุ์จังไดก็ลองโทรมาสอบถามกับอ้ายเราเบิ่ง ให้น้ำมื้อละสองเทื่อ ให้ปุ๋ย
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อแต่ก็ใส่บางๆวางซี่เนาะ
แม่นครับ ใส่ ใส่พอมัน
ไร่หนึ่งประมาณประมาณจักสอบเนี่ย
บ่ได้ใส่หลายดอก อยู่นี่ก็สิประมาณเบิดจักห้าโลนี่ล่ะนี่ แปลงนี้หกพันเนาะ หกพันต้นนี่
หกพันต้นห้าโล
ห้าหกโลนี่ล่ะ
อุ้ยบ่บ่เปลืองเด้
บ่เปลืองใส่ ใส่ไปน้อยน้อยนะ แต่ว่าเราใส่อาศัยใส่ดู๋ดู๋เอา
โอ้บ่บ่คือผักเนาะ
บ่คือผักครับ
ปุ๋ยก็บ่เปลืองแต่ว่า ประจบกับซุมื้อนี่ปุ๋ยนี่ปัดทั่ว
โอ้ แพง
<laughs> มันสิส่วนของเพิ่นได้เนาะนี่ก็ได้
โอ้
เอาพี่น้องครับดีนะมีว่าพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยครับอีกรูปแบบนึงนะครับสำหรับผู้ที่สนจิตสนใจเด้ออยากปลูกดาวเรืองก็ลองสอบถามเบิ่ง นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่โอเลที่ให้ข้อมูลสงสัยในกระจังสอบถามย่าอ้ายเพิ่นนะครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้พี่โอเลขอบคุณหลายๆครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ